หากคุณชื่นชอบนิยายเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิป และถ้าอยากฟังเนื้อหาตอนใหม่ก่อนใคร หรือฟังตอนจบโดยไม่ต้องรอนาน สามารถกดลิงก์ใน LineQA ในคำอธิบายเพื่อสนับสนุนช่องและรับสิทธิ์ต่างๆเฉพาะสมาชิกก่อนใคร ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและเป็นพลังใจให้เราค่ะ แม้แว่นไม่สามารถป้องกันแสงได้ทั้งหมด แต่ก็ช่วยลดผลกระทบได้นี่แหละคือความได้เปรียบที่นางต้องการ ปัง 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 ลูกธนู3ดอกพุ่งไปโดนศีรษะและลำคอของฉินจงฉู่ยี่ไม่ยิงตรงหัวใจเพราะกลัวว่าเขาอาจสวมของป้องกันธาตุชีวิต ลูกธนูเคลือบด้วยยาพิษชนิดติดเลือดของเฉินอิงที่ฆ่าปอดและลำคอได้แน่นอนไม่มีทางรอด เมื่อแสงสว่างของฉินจงจางลงฉู่ยี่ก้าวเข้ามาใกล้เขากล่าวว่าตำราสนอแม้จะแกร่งแต่ใช้วิชาและไอเทมเทคโนโลยียังไงก็สู้มือเปล่าแบบข้าไม่ได้ ถ้าไม่กลัวรอยแผลผิดธรรมชาตินางก็พร้อมใช้ปืนจัดการเร็วกว่า นี่มันอะไรฉินจงจอนวราสุดท้ายก็ไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้เขาแพ้เมื่อรอบตัวไร้ผู้คนฉู่ยี่รีบเก็บหลักฐานร่องรอยทันที เมื่อมั่นใจว่าไม่มีข้อบกพร่องนางตามรอยเฉินอิงไปจนพบตัวและจัดการเจ้าหมิงนัวที่แอบติดตามเงียบๆทันที เรื่องทั้งหมดจบแล้วงานของเจ้าก็เสร็จสิ้นฉู่ยี่พูดกับตงอินพร้อมแสดงท่าทีไล่ ดีข้าจะไปเดี๋ยวนี้ฉู่ยี่เตะเบาๆแล้วถามว่าธนบัตรของฉันล่ะ ตงอินถึงยอมยื่นกองเงินให้แต่ก็แอบบ่นแม่นางฉู่งานนี้ไม่ง่ายนะเจ้าไม่เคยบอกข้าว่าฉินจงกลายเป็นปรมาจารย์แล้วชีวิตเกือบไม่รอด ทั้งตระกูลตงสูญสิ้นผู้ปลอมเป็นตงอินเป็นคนที่ฉู่ยี่ให้พ่อจัดหานางเองก็ไม่คิดว่าคนคนนี้จะนิสัยแบบนี้แต่ฉู่ยี่ไม่ยอมใครนางถามด้วยหน้าเต็มไปด้วยความดุดันงั้นเจ้าคิดว่าข้าคนเดียวสังหารปรมาจารย์ได้นี่คือระดับไหนกัน ตงอินถึงกับเงียบปากทันทีจากกองเงินฉู่ยี่ดึงส่วนหนึ่งที่ตกลงไว้ล่วงหน้าเป็นค่าตอบแทนนี่คือเงินงวดสุดท้าย 1,000 ตำลึงเจ้าถือไปเงียบไว้รู้ว่าสิ่งใดควรพูดและไม่ควรพูดเองดีกว่าใครทั้งหมด ตงอินรับธนบัตรไปแล้วก็ไม่กล้าหยุดชะงักใดๆร่างของเขาเหมือนเงาที่เลือนลางพุ่งออกไปสู่ขอบฟ้า ฉู่ยี่นำตำราสนอที่หาได้จากตัวฉินจงส่งต่อให้เฉินอิงเพราะสิ่งนี้เป็นสมบัติที่ฉินจงหวงแหนมากพกติดตัวตลอดเวลาเพื่อช่วยให้เขาก้าวสู่ปรมาจารย์เฉินอิงสายหน้ากล่าวว่าเพราะสิ่งนี้ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายมากมายพี่สาวฉู่เจ้าถือมันไปเถอะถือว่าเป็นการขอบคุณที่ช่วยข้าแก้แค้นเรื่องสกุลพัง ฉู่ยี่ตอบกลับสิ่งชั่วร้ายไม่เคยอยู่ที่วัตถุแต่เป็นที่ใจคนข้าก็สนใจมันจริงๆแต่ข้าจะเอาแค่สำเนาเขียนมือก็พอฉู่ยี่ได้สำเนามาเต็มมือก็เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามในหัวนางลองใช้พลังสัมผัสพลังชีตามตำราแต่กลับไม่ได้ผล ของแย่มากเหมือนของปลอมนางสบถนึกว่าจะได้ทางลัดในการฝึกปรือ มันคือของแท้ S13 พูดขึ้นทันทีแต่จริงๆนี่คือตำราฝึกวิชาการปล่อยวิญญาณ ฉู่ยี่ฮะ S13 เคยเห็นสิ่งลักษณะนี้ตอนทำภารกิจให้ผู้ครอบครองคนอื่นเสี่ยวยี่เจ้าไม่สามารถฝึกได้เพราะร่างนี้ไม่มีรากวิญญาณฉินจงพอดีมีรากวิญญาณจึงสามารถฝึกได้ฉู่ยี่คิดในใจว่าแค่เริ่มฝึกก็เทียบได้กับปรมาจารย์นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสกุลสนมีปรมาจารย์เยอะก่อนหน้านี้นอกจากนี้นางถามต่อ ถ้าฝึกวิชาการปล่อยวิญญาณแล้วอยู่ยืนนานทำไมปรมาจารย์สกุลสนอก็ไม่ได้อายุยืน ในโลกนี้พลังวิญญาณเบาบางฝึกเกินไปไม่ใช่ต่ออายุแต่เป็นเร่งชีวิต เมื่อฉู่ยี่รู้ว่าไม่สามารถฝึกได้นางก็โยนมันใส่ช่องเก็บของทันที แม้ฉินจงจะตายในศาลเจ้าสกุลเฉินแต่ร่างของเขาก็ถูกแขวนที่หน้าประตูสมาคม สหพันธ์ชาวยุทธในเช้าวันหนึ่งคอของฉินจงถูกเสียบด้วยลูกธนูพิษ3ดอกทำให้เด็กเปิดประตูเช้าของสมาคมกลัวจนเป็นลม ในอ้อมแขนของฉินจงมีจดหมายกองหนึ่งทั้งหมดเป็นเอกสารที่ฉู่ยี่หาได้จากห้องลับของเขา การสังหารสกุลเฉินไม่ใช่อาชญากรรมใหญ่ครั้งแรกของเขา เมื่อหลายปีก่อนสกุลตงถูกล้างบาง หมู่บ้านหมอเทพถูกปิดปากและอื่นๆทุกเหตุการณ์มีเงาของฉินจงป่วนอยู่ ครั้งหนึ่งหัวหน้าสำนักเล็กๆเคยเยาะเย้ยเขาว่าเด็กสมัยเล็กฉลาดไม่แน่โตมาอาจไม่ดี ฉินจงทำท่าดูใจดีแต่ลับหลังกลับทำให้พวกปีศาจล้างสำนักนั้น วิธีการก่อเหตุนี้ไม่แตกต่างจากฉินมู่เหยียนเลย แม้จะพูดไม่ได้ว่าเหมือนเป๊ะแต่ก็แทบจะเหมือนกัน ชื่อเสียงของฉินจงเสื่อมลงสำนักเทียนเซียนก็ซวยตามไปภายใน2 ปีนักเรียนที่มีพรสวรรค์เกือบทั้งหมดหนีออกไป สำนักใกล้จะล่มสลายชูยี่กลับมาอย่างแข็งแกร่งใช้เวลา2 ปีก้าวสู่ปรมาจารย์ครูชางลัวผู้รักษาการหัวหน้าสำนักก็ยอมสละตำแหน่งให้ชูยี่เป็นหัวหน้าสำนักคนใหม่ หลังจากนั้นชูยี่ใช้เวลาอีก3 ปีช่วยฟื้นฟูสำนักเทียนเซียนให้กลับสู่จุดสูงสุดของยุทธภพ ชูยี่เป็นคนรักหน้าไหว้หน้าตารักความหรูหราทำให้การออกผจญภัยเพียงลำพังนั้นไม่เต็มใจนักเมื่อสำนักกลับเข้ารูปเข้ารอยนางจึงนำลูกศิษย์หลายคนออกท่องยุทธจักรอย่างยิ่งใหญ่ ทุกวันนั่งอยู่บนเกี้ยวมีลูกศิษย์ล้อมรอบไปหมดที่ไหนที่นางผ่านลูกศิษย์ชูธงร้องตะโกนเสียงดังลั่น เทียนซวนเก่าลู่จากฟ้าเป็นกฎเทียนซวนเก่าลู่ไม่มีใครเทียบในยุทธจักรสู้รบชนะทุกครั้งรุ่งโรจน์ไร้เทียมทานหากคนไม่รู้เรื่องเห็นแบบนี้ก็คงคิดว่าสิ่งที่มาเป็นปีศาจหรือภูตผีแต่ฉูยี่กำลังทำหน้าที่ของความยุติธรรมอย่างแท้จริงนางนำลูกศิษย์หลายคนทลายอธรรมไปทั่วยุทธจักรเหมือนไถนาถนนหนทางไม่เป็นระเบียบหรือโจรพวกปีศาจเมื่อเจอนางก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุน หลายปีผ่านไปพวกปีศาจถูกฉูยี่เล่นงานจนกำลังลดลงอย่างมากชั้นผู้นำตายเกือบหมดเหลือพวกชั้นรองก็ต้องถอยไปทางทิศเหนือหลายสิบปีไม่กล้าเข้ามาในแผ่นดินกลางเมื่อฉูยี่อายุ 25 ปีท่ามกลางเสียงยกย่องของผู้คนนางกลายเป็นหัวหน้าพันธมิตรยุทธจักรคนใหม่ นางสอนลูกศิษย์ด้วยความเต็มใจไม่มีปิดบังลูกศิษย์จึงเคารพนางมากและพร้อมจะร่วมแสดงบทใหญ่กับนางภายใต้การสอนของนางสำนักเทียนเซียนมีปรมาจารย์เกิดใหม่2 คนในโลกนี้ฉู่ยี่ไม่ได้แต่งงานอีกเลยตั้งใจนำลูกศิษย์ทำความดีแก้ความชั่วในยุทธจักรตั้งแต่ก้าวสู่ปรมาจารย์นางไม่เคยพ่ายแพ้และไม่เคยเจอผู้ฝึกวิชาการปล่อยวิญญาณอีก แม้ฉู่ยี่ปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่คนรักมักตาบอดด้วยความรักฟางเสียอีรู้ว่าไม่มีหวังแต่ยังรอคอยทั้งชีวิตไม่เคยแต่งงานชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบฉู่ยี่ไม่อยากทรมานตัวเองกับใบหน้าที่เธอไม่รักนางไม่มีความกังวลใจใดๆแอละครึ่งชีวิตหลังไม่เคยสนใจฟางเซียอี้อีก ภารกิจ 1 แก้แค้นสำเร็จภารกิจ 2 ทำความดีแก้ความชั่วท่องยุทธจักรด้วยดาบสำเร็จ ฉู่ยี่ลืมตาขึ้นพบว่าเธอกลับมาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมที่เธอมักจะใช้คุยกับระบบ คุณทำภารกิจครบตามจำนวนทั้งภารกิจพิเศษและภารกิจสุดท้ายได้สมบูรณ์ต่อไปจะเป็นทางเลือกของคุณครับโฮสต์ คุณจะไปเกิดใหม่ด้วยแต้มสะสมถึง 20,000 แต้มในครอบครัวที่ดีชีวิตที่ดีมีความรักเปี่ยมล้นหรือจะรับหน้าที่ผู้รับผิดชอบระบบแบบผม เพื่อค้นหาและแนะนำผู้ทำภารกิจต่อไป ในการช่วยเหลือชีวิตตัวละครที่น่าเศร้าเหล่านั้น ฉู่ยี่ยืนคิดอยู่นาน ฉู่ยี่ไม่ใช่ตัวเอกแบบทั่วไปตามมาตรฐานสากล เธอทั้งจองหองและเห็นแก่ตัวแต่ก็มีพลังมหาศาลในขณะเดียวกัน เธอก็เป็นคนที่รับผิดชอบได้ เธอสามารถแบกรับภาระหนักได้และยังสามารถปกป้องตัวเองไปพร้อมกัน ในหลายเรื่องราวแผนเดิมอาจตั้งใจให้ตัวเอกสละชีวิต แต่พอเขียนไปเขียนมากลับพบว่าเธอแข็งแกร่งเกินไปแข็งแกร่งจนสามารถตัดสินชีวิตและความตายเอง แข็งแกร่งจนคนรอบตัวกลายเป็นเพียงเครื่องประดับของเธอ พ่อแม่สามีลูกและลูกหลานล้วนเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอ ไม่ใช่ทั้งหมดเธอไม่ได้หมุนรอบคนอื่น เธอเป็นตัวเอกอย่างแท้จริง ทั้งโลกหมุนรอบตัวเธอคนที่เธอรักอย่างบ้าคลั่งจากต้นจนจบ คือตัวเธอเอง สำหรับบางคนความรักอาจคือความหมายทั้งหมดของชีวิต แต่สำหรับคนแบบฉูยี่การทำให้ตัวเองพอใจและเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นดีที่สุดต่างหาก คือความหมายสำคัญที่สุดของชีวิตเธอ เธอชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้และเธอหวังให้คนที่กำลังสิ้นหวังพ่ายแพ้ทุกคนตกหลุมรักตัวเองได้อย่างเต็มที่ และขอให้ทุกวันของเราประสบความสำเร็จในการทำให้ตัวเองพอใจ แน่นอน เธอเลือกข้อหลังเธอจะเป็นระบบและเลือกคนที่เหมาะสมในภารกิจ คุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนต่อไปที่เธอเบื่อกอก็ได้ จบบริบูรณ์